สวัสดีครับ วันนี้ คลองเข้น้อยฟาร์มชาแนลนะครับ หลังจากที่เราได้เพาะลูกนกเป็ดน้ำไว้นะครับผม วันนี้เราปล่อย ดูซิว่า มันจะ พาแม่มันเป็นไหน เพราะว่ามันอ้อนอยากจะ ออกจาก สุ่มแล้วนะครับ เริ่มครับกำลังเดินไป กำลังเดินไปนะครับ เห็นแดดแล้ว อ๋อชอบแดดอยากออกแดดนะครับ ก็เลยพามา นี่เลยเหรอ โอ้ยไก่ลุม กำลังออกเลยนะครับ อย่างนี้ แข็งแรงมากเลยครับ
ครับมาดูกัน อยู่ไหนบ้าง
อยู่ตรงนี้
อ้าวไล่มาดิ อันนี้มา นี่เร็ว เขาก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับไก่นะครับช่วงนี้เพราะเขายังเด็กมาก ครับเรียกก็มานะครับเรียกก็มาให้จับ ด้วยนะฮะ ไปไหนหมดแล้วเนี่ยมีทั้งหมด10ตัวนะครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นนะครับเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ทั้งไก่แจ้ แล้วก็แม่บุญธรรมเขานะครับ อันนี้ก็จะบือก็ไม่กัด ดูนะครับ นี่นะครับพฤติกรรมของเขานะฮะ แต่เขาเป็นสัตว์ป่านะครับสักวันเขาก็จะต้องกลับเข้าสู่ธรรมชาตินะครับ อันนี้เราก็อนุบาลวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่เราปล่อยออกจากสุ่มไก่นะครับ กลุ่มนี้ใช่ไหม
กลุ่มนี้อยู่ที่แดด
นี่นะครับเห็นเขาได้แดดได้อะไรเขาก็จะดูสดใสจะดูรกๆหน่อยนะครับ อุปกรณ์จะรกมาก นะครับเขาจะสั่นใช่ไหมเนี่ย ไซส์ขน
ไซส์คนเล่น
ไซส์ขนเล่น นี่เขาลงน้ำได้หรือยัง
ลงได้แล้วแต่วันนี้ไม่ลง <laughs> เปียก
อ๋อ มีตัวใดไหนบ้างที่พอจะเอาลงน้ำได้ให้ดูบ้างได้ไหม อ้าวแล้วแม่ไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่นี่
โอ้ แม่ไม่ห่วงลูกเลย ไปรวมฝูงหมดเลย พอปล่อยออกจากกรงนะครับ ไอตัวนี้ตัวเตี้ยสุดอะ
นี่
อันนี้ก็เข้ามาขออาหารนะครับ ตัวนี้เตี้ยสุดเลยนะครับ นีนี่จังนะครับ นีนี่จัง ขานี่จะติดกับพื้นเลยนะครับ อ๋อเรามาดูนกเป็ดน้ำกันต่อนะครับ นี่นะครับ เขาได้แดดก็ <laughs> เห็นชัดนะครับ เขาจะพยายามอยู่กับแดดนะฮะ
ไปหาแม่แล้ว
พยายามจะไปหาแม่เขานะฮะ
แม่เขาอยู่นู้นหน้ากระสุน
ช่วงที่ออกมาได้แค่ไม่เกินวันสองวัน เขาจะแข็งแรงมากนะครับ แข็งแรงมากตอนนี้เริ่มกินอาหารได้แล้ว ก็จะให้อาหารเป็นรำแล้วก็อาหารไก่เล็กนะครับ ผสมในน้ำ เขาก็จะพฤติกรรมก็คล้ายเป็ดล่ะครับ คล้ายเป็ดเลย แต่ก็ดูแล้วจะแข็งแรงลักษณะการกระโดดหรือว่าเหมือนกับ เขาก็จะบินนะ เขาก็อยู่เป็นกลุ่มนะครับพวกนี้ถ้าได้เดินนำหน้าหนึ่งตัวปุ๊บตัวที่เหลือก็จะเดินตามคล้ายๆมีลักษณะจ่าฝูงนะครับ เห็นนะครับเขาก็อยู่กับไก่แจ้กัน ตอนนี้เหมือนกับจะ ตากแดดกัน เป็นชีวิตใหม่นะครับ ชีวิตใหม่ที่เรา ได้มอบโอกาสให้เขาได้เกิดมานะครับ ดูแล้วน่ารักนะครับ น่ารักสดใส นี่อีกหนึ่งพฤติกรรมนะครับ อยู่กลางแดดนะครับ แต่เวลาลงน้ำนี่เรายังไม่เห็นนะฮะว่าเขาลงยังไง ก็พยายามเอาน้ำมาใส่กระมังให้เขาลง ตรงโน้นนะครับ แต่ก็ หนุ่มพีทก็ลองจับลงดูละ
ไม่ลง
รู้สึกว่าจะไม่ลง รู้สึกว่าจะหนาวนะฮะ
เดี๋ยวลองจับอีกที
หนาว เดี๋ยวจะลองเอา ลงไปอีกสัก หนึ่งครั้งนะครับ ดูว่าจะยังไง ดูตัวที่แข็งแรงนะครับ ลองดูว่าเขาจะอยู่กับน้ำยังไง สัตว์พวกนี้ปีกเขาจะเป็นมันนะครับ เป็นมันเขาจะปีกเขาจะกันน้ำได้นะฮะ แล้วก็จะมีเท้าที่เป็นใบพาย ว่ายน้ำได้ดีมากกว่าเป็ดธรรมดานะครับ ลองดูนะครับ นี่นะครับ
เล่นแล้วเล่นแล้ว
เนี่ยนะครับ น่ารักเชียว ลองดูตัวอื่นสิ เอาพยายามจะขึ้น <laughs> เป็นการทรมานหรือเปล่า เนี่ยนะครับ เขาก็จะไม่จมน้ำนะครับ เพราะลักษณะที่เท้าเขาจะเป็นใบพายนะครับ แต่ดูแล้วจะไม่อยากลงเท่าไหร่ไม่ชอบอ๋อนั่นนะครับ
ไม่ชอบไม่อยากลง
เห็นไหมครับ ความแข็งแรงของเขานะครับ ปีนขึ้นมา ไก่ก็จะเข้าไปกินน้ำ ไอ้เจ้าบื้อก็โอ้โห กวน นะครับเขาก็ดูแลกันนะครับ ทั้งหมาทั้งไก่นะครับเขาอยู่อย่างเงี้ยครับ เราเลี้ยงเขาให้อยู่ร่วมกันนะครับ หมาไก่แล้วก็แถมด้วยนกเป็ดน้ำเข้ามา <coughs> แต่ไก่ไข่รู้สึกว่าเขาจะไม่ชินกับกลิ่น นกเป็ดน้ำอาจจะมีจิกบ้างอะไรบ้างแล้วตรงนี้เราต้องช่วยดูบื้ออย่ายุ่ง ไอ้บื้อก็ กวน อันนี้เขาจะหาแม่เขาเจอไหมเนี่ย
แม่เขาอยู่นี่
อ๋อแต่ก็เรียกไปอยู่ใช่ไหม วันนี้ก็จะปล่อยให้เขามาโดนแดดแล้วก็ มา อย่างนี้ สักหน่อยนะครับแต่ก็อีกสักพักเราก็จะ เอาไว้ในสุ่มไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวกลัวแบบ ไก่ไข่นะครับไก่ไข่เขาเหมือนกับผิดกลิ่นหรือไงไม่รู้ครับเขาก็จะจิกหน่อย จะไม่เหมือนไก่แจ้นะครับไก่แจ้ช่วยกันดูช่วยกันดูแลนะฮะ วันนี้คลิปดีๆตรงนี้ก็เอามาให้เห็นถึงวิวัฒนาการของนกเป็ดน้ำนะครับที่เราให้ไก่แจ้ได้ฟักไว้นะครับ ของแค่น้อยฟาร์มชาแนลก็วันนี้พามาดูไก่นะครับไก่ก็จะ ช่วงนี้เพิ่งพ้นจากการป่วยนะครับก็จะอาจจะดู ไม่ค่อยจะสดใสกันเท่าไหร่นะครับวันนี้เป็นวันแรกที่มีแดดก่อนหน้านี้ ครึ้มมากนะครับไก่ก็จะ สุขภาพไม่ค่อยจะดีกันหลายๆตัวนะครับ ก็มีทั้งหยอดยาทั้ง ดูแลทุกอย่างนะครับ อาจจะดูรกๆหน่อยนะครับวันนี้เพราะว่า บริเวณนี้พอดีเมื่อเช้าเพิ่ง เอาอุปกรณ์มาเทเพื่อจะทำความสะอาดกันนะครับวันนี้ของแค่น้อยฟาร์มชาแนลก็ มีเรื่องสดใสของนกเป็ดน้ำมาให้ดูกันนะครับเดี๋ยวอัปเดตถ้าเขาโตขึ้นว่าเขาจะเป็นยังไงในคลิปต่อๆไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามพวกเราในของแค่น้อยฟาร์มชาแนลเราก็จะสรรหาสรรสร้าง อะไรที่มัน <coughs> ดูแล้ว แบบให้มันดูสดชื่นนะครับมาให้ทุกท่านได้ดูกันต่อไปวันนี้เราสองคนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ